อืม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เรากำลังไปทำงาน ที่เรานัดกันที่ saranghair วันนี้ก็เหมือนยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะครับ ไปถึงร้านเราก็ต้องสั่งกาแฟมากินกันก่อน ยังง่วงอยู่เลยครับ ไป โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วครับ นี่คือชุดขับรถมอเตอร์ไซค์ไป เวสป้า ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปพบกันที่ร้าน วันนี้เป็นวันนักขัตฤกษ์ลูกค้าน่าจะเยอะเดี๋ยวเฟิร์สต้องรีบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสายไม่งั้นสายแน่นอน ตามไปดูบรรยากาศในร้านกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
เลิศมาก
จบแล้วครับไหนๆข้างหลังครับ
ค่ะ
ลองสะบัดสะบัดสวยๆดูเสยผมไปเสยผมมา
โอเคเลยค่ะ
นี่ผมยาวไม่อยู่แล้วจ้า
ใช่
เริ่มเปลี่ยนเลย
ชอบมากค่ะ
<laughs> โอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค
ไปลามลาไปบายกล้องกันนะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับกำลังกลับบ้านกันนะครับตอนนี้ ดูซิว่าเย็นนี้เราจะไปทำอะไรกันกิน เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับ โอ้ หมูกรอบแสนอร่อย เสร็จแล้วครับเมนูในวันนี้นี่เลยส้มตำพริกแห้งเผ็ดๆกับหมูกรอบนะครับวันนี้ช่างเฟิร์สทำเองนะครับเป็นไงบ้างเมนูในวันนี้สุดยอดขออนุญาตกินก่อนนะครับ มาแล้วครับอันนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็จะเข้านอนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะห้าทุ่มแหละ วันนี้หมดไปอีกหนึ่งวันสำหรับของช่างเฟิร์สนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศตั้งแต่ไปร้าน ตื่นกี่โมงไปร้านตอนไหน ขับรถอะไรไป แล้วก็ไปถึงร้านทำอะไรบ้าง แล้วตกเย็นก็จะมีทำกับข้าวอย่างที่เห็นครับ ก็เป็นชีวิตประจำวันอีกหนึ่งวันที่เราใช้ไปในวันนี้นะครับ แล้วแต่วันเนอกบางวันก็ทำกินเองบางวันก็ซื้อมากิน บางครั้งก็ออกไปกินข้างนอกโอเคครับ วันนี้ก็หมดไปสำหรับคลิปวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามผลงานช่างเฟิร์สอยู่ยังไงก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรต่อไปก็ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างเฟิร์สวันนี้ลาไปก่อน เจอกันวันใหม่ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเฟิร์ส saranghair นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนึ่งวันของช่างเฟิร์สในการใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนอนเลยแล้วกันนะครับ จนทานข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วก็อาบน้ำเข้าห้องนอนนะครับ ก็ไลฟ์สไตล์ของเฟิร์สแต่ละวันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับ ลูกค้าท่านไหนแบบอยากให้เฟิร์สทำอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถบอกมาได้ในทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เผื่อมีแบบคลิปอะไรใหม่ๆดีๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาทำให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานของช่างเฟิร์ส saranghair ด้วยนะครับ สวัสดีครับ